คือตอนนี้น้องนุ๊กโสดแล้วอะไรเงี้ยเนาะตามข่าวหลายคนก็เชียร์ให้ปายมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ครับ
เออ
ครับ
เออยังไง
จริงๆจริงๆการที่เราลดสถานะจิ้นนี่ไม่ใช่ว่าเราลดแล้วเราจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรือเราลดแล้วเราจะห่างเหินกันคือจริงๆเรา อยู่ด้วยกันแบบนี้เหมือนเดิมครับตลอดเลยบางครั้งอาจจะอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันได้24
ใช่ครับ
ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
ใช่ครับเหมือนคู่ซี้กันธรรมดาเลย
การ ใช่การที่พวกเราลดสถานะจิ้นหนึ่งเลยคือเพราะเรื่องงานแล้วบางครั้งไปงานเดี่ยวหรือนุกไปงานเดี่ยวอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็จะติดภาพจำที่เป็นคู่จิ้นเขาจะถามว่าเอ้ยทำไมสมมติไปแสดงหนังเอ้ยทำไมปายมีปายแล้วไม่มีนุกนุกไปอย่างเงี้ยมีนุกไม่มีปายเราก็แค่ เหมือนกับ จะ ลดไอ้นี่คู่จิ้นลง
ใช่ครับผม
ทำให้เขาเข้าใจว่าปายก็ไปงานเดี่ยวได้นะใช่
เพื่อการทำงานที่มีประสิทธิภาพขึ้นครับผมก็เห็นกระแสอยู่ครับแต่ก็เราก็ยอม ถือว่าการ ทำงานมันจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะอย่างนุกไปทำงานที่อื่นมันก็จะมีกระแสตีกลับมานะครับก็เราว่าลดสถานะคู่จิ้นเพื่อให้เราทำงานได้
ใช่ ใช่ครับ
เปิดโลกกว้างมากขึ้นครับ
เราคุยกันตลอดเราเข้าใจกัน
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้ต่อไปถึงแม้เขาจะโสดแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ทำงานด้วยกันเหมือนเดิมเป็นมิตรภาพที่ดีด้วยกันเหมือนเดิมครับใช่
ครับ เป็นมิตรภาพเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้แหละ
ใช่ครับ
เออแต่เมื่อกี้พูดถึงงานแยกกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยงานคู่จะมีอีกไหมคะ
ครับ มีตลอดครับงานคู่ก็จะมีด้วยกันไปตลอดเลยแต่ก็จะมีเป็นบางครั้งสมมติอย่างหนังที่นุกถ่ายที่นุกถ่ายเตรียมที่จะปล่อยแล้วก็คือหนังปานีหรือหนังท่าแร่
มี ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็ปายก็ไม่ได้ไปแสดงด้วยก็เพราะว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับนักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปเล่นฟุตบอลไม่เป็น
ใช่แต่ปายเขาก็จะมีหนังนะ
อ๋อ
ใช่
เหรอเหรอเหรอก็คือ
ใช่
มี
ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานแหละฉะนั้น
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มันก็เลยไม่อยากให้ติดภาพคู่จิ้น
ใช่แต่ถามว่าเรามีงานคู่กันไหมอันนี้
มากนัก
มี
ตอบเลยว่าเรามีงานคู่กันตลอดอยู่แล้วใช่แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วเราอยู่ด้วยกันทุกวันนะเนาะ
ใช่ครับผม ใช่
อ๋อ
ความที่เราเป็นเพื่อนเป็นเฟื่อนเป็น buddy คือเราเป็นทุกอย่างด้วยกันอยู่แล้วถามว่าคิดถึงกันไหมคือเราทั้งสองคนมันสนิทกันมากเนาะปายเนาะ
มันเป็นความเคยชินที่มีกันอยู่บนเวทีเสมอเลย
ใช่
อย่างที่ปายเคยบอกว่านุกก็คือความมั่นใจของปาย
อืม
แล้วก็ใช่ครับผม
เคยชินพี่
เคยชินแล้วพอต่างคนอย่างสมมติว่าเราโดนกระแสดราม่าเราปรึกษาพูดคุยกันยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ก็พูดคุยกันครับพูดคุยกันตลอดว่าปรึกษากันว่าเอ้าเกิดเรื่องนี้มาเกิดเรื่องนี้มาเราก็
ตลอด อืม
ครับ
ช่วยกันหาทางแก้ไขครับผม
ให้กำลังใจกันแล้วกัน
ครับผม
อืม
อะอย่างพอคู่จิ้นแยกย้ายกันไปทำงานอย่างเงี้ยบางคู่เขาจะมีดราม่าเนอะว่าแบบไม่อยากให้ไปคู่กับคนอื่น
ครับครับ
บ้านเรามีบ้างไหมฮะ
ก็นี่แหละครับประเด็นนี้แหละที่พวกเราถึงได้ ลดสถานะคู่จิ้นลง
อ่
ใช่ครับ
ใช่
มีบ้างครับมี
มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วนะตอนนี้โอเคแล้วพี่
เออ
FC เขาน่ารักเขาเข้าใจก็ฝากผลงานนะครับผมของนุกก็ล่าสุดเลยก็เป็น
อ่า
ภาพยนตร์ท่าแร่ยูไนเต็ด นะครับวันที่13ตุลาทุกโรงภาพยนตร์
อ่า
ในโรงภาพยนตร์แล้วกันในโรงภาพยนตร์นะครับผมฝากด้วยนะครับ
ในโรงภาพยนตร์ครับผม ครับผมของปายก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของปายด้วยนะครับมีชื่อผลงานเพลงว่ารักคำเดียวที่รู้ครับผมขอบคุณ
ของปายล่ะ อ่ รับปริญญา
ใช่ครับผมเพิ่งเข้ารับปริญญาในวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับก็ ตื่นเต้นมากการรับปริญญาเราที่จริงเราไปซ้อมตั้งแต่ 3 วันที่อุบลราชธานี แล้วก็มีพี่ๆไปร่วมแสดงความยินดีในวันที่ 18 เยอะมากเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ เยอะมาก ก็จริงๆแล้วในตั้งแต่เราเป็นคู่จิ้นกันมาในทุกๆวันสำคัญทุกๆวันเกิดปายหรือวันเกิดนุกอะไรเงี้ย ส่วนมากเราจะ ไม่ได้มีอะไรให้กันมากมายครับ
แต่ก็ไปร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ไปร่วมให้กำลังใจครับผม
ใช่ คือจริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละมันจะทวีคูณความสนิทแล้วก็ความรักที่เรามีให้เพื่อนอะไรประมาณนี้เป็นทุกอย่างให้กันอะไรประมาณนี้ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆครับโอ้ยภูมิใจมากครับ ภูมิใจมากๆเลยภูมิใจกับปายก็คืออย่างนุกเนาะอย่างนุกก็คือตอนนี้ก็ ตอนนั้นก็ได้ drop เรียนไว้แล้วก็ได้มาทำงานคือนุกรู้เพราะว่านุกเคยไปเรียนมหาลัยคือมันยากมากสำหรับคนที่จะจบมหาลัยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วปายเขาก็หนึ่งเลยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตมาขั้นหนึ่ง ก็คือเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ให้พี่ FC ได้รักทั่วฟ้าเมืองไทยเลยแล้วก็วันนี้ก็ได้มาเรียนจบด้วยก็สำเร็จ
ประสบความสำเร็จขั้น
ในหลายๆอย่างก็ดีใจด้วยครับดีใจกับปายมากๆเลย